สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวริรุกะร่างเทศกาลร่มกันเนาะ
見せてあげる。
ก็โดยริรุกะเนี่ยเขาก็เป็นสังกัดมนุษย์ร่างนี้เป็นสังหาร Quincy Plus เนาะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยลิงก์ถือว่าดีมากๆเลยเนาะก็คือเพิ่ม damage ตีปกติเนี่ย 35%อันนี้เนี่ยที่เห็นเป็น 37 เพราะว่าเรามีอัพไอ้ตรงที่เป็นแผนผังอีกทีนึงเนาะมันเลยเป็น 37แล้วก็ในส่วนของคัมภีร์ก็เขาเป็นสายโจมตีปกติ เราก็ใส่เป็น ATK ไปเนาะช่อง 2 ก็เป็น Critical ช่อง 3 จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น ATK ก็จะดีที่สุด ในส่วนของ skill เนาะเขาไม่มีสถานะผิดปกติเนาะแล้วก็ skill 2เขาจะได้ในเรื่องของ buff ด้วย แล้วก็ ตัวเขาจะเป็น super buff ด้วยเนาะ passive เนี่ยจะมีเพิ่มจำนวนลมฉุกเฉินให้ 1 ครั้ง ลด damage ที่ได้จากควินซี่เนี่ยลง 20%แล้วก็มีโอกาสหลบหลีกควินซี่ได้ 50% อาบีเนี่ยจะมีเพิ่ม damage ตีปกติ 110%เนาะแล้วก็มันรวมลิงก์เข้าไปด้วยแล้วเนาะ มีลดความเสียหายด้วย 16%การอ่อนแรง 100%มีอาบีตีกิว ก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่มพิษของการโจมตีปกติ ถ้าตีกิวได้บวก 2 ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือบวก 1 เนาะ มีเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติด้วย 20%อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาบีตีกิวอีกเหมือนกัน แล้วก็ damage ตีสีแดง ถ้าเกิดเราตีกิวได้ 30%ถ้าไม่ได้ตีกิวเหลือ 10%แล้วก็มียืดเวลาท่าเสริมพลังเนาะก็คือ buff มันจะอยู่ได้นานขึ้น มี super armor ด้วยตีทะลุกาดได้ตีทะลุเกราะสีแดงได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะเขาเป็น super buff ด้วยเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นอาบีตีกิวเหมือนกันก็ให้คุณสมบัติผู้สังหาร 50%เมื่อตีกิวถ้าไม่ได้ตีกิวก็เหลือ 30 เนาะ สำหรับเครื่องประดับเนาะก็จะมีในเรื่องของแบบใส่ลูกบอลมุดดินก็ได้เนาะถ้าเกิดเราลง PVE เรารำคาญมอนเราก็อาจจะใส่พวกตีมุดดิน มีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองเนาะ หรือว่าจะเป็นเหยื่อล่อนโล่ก็ได้ กระต่ายปกติ หรือ จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้เนาะเหมือนเป็นสนับมือเนาะที่เป็นเพิ่ม damage ตีปกติของตัวละครที่เป็นสังกัดมนุษย์ก็สามารถใส่ได้ เดี๋ยวอันนี้เราใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใส่เป็นลูกบอลตีมุดดินเป็นสนับมือแล้วก็เป็นกระต่ายปกติ ในส่วนของลิงเนาะก็เน้นไปที่เพิ่ม damage ตีปกติไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่ลดความเสียหายก็ได้ ถ้าเกิดเราเน้นลง PVE เอาไป auto อะไรเงี้ยอาจจะลดความเสียหายดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นตัวตีใกล้เนาะ แต่ถ้าเราแบบเล่นเองหรือเอาไปตีกิวเนี่ยก็อาจจะเน้นไปที่เพิ่ม damage โจมตีปกติมากกว่า หรือลิงคู่อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนี้เราใส่ยังไงเราเล่นเองเราก็อาจจะใส่เป็นแบบตีปกติก็ได้ หรือว่าจริงๆลดความเสียหายก็ได้ เพราะว่าจริงๆ ถ้าลงแค่ PVE อ่ะตัวเขาก็น่าจะแรงพออยู่แล้วเนาะ ใส่ลดความเสียหายก็อาจจะแบบโดน damage เบาลงอีกหน่อยอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบ เขามีลดความเสียหายจากควินซี่ถ้าเกิดเราไม่ได้เจอควินซี่เนาะเขาก็อาจจะไม่ได้ลดช่วยอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวอันนี้เราใส่เป็นแบบตีปกติแล้วกัน อาจจะผสมผสมเนาะลิงเราไม่ค่อย ลิงอาจจะแบบผสมผสมหน่อยมีตีปกติมีลดความเสียหายแล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมใหญ่กัน เดี๋ยวเรามาลงน้ำหอมกันดูเนาะ ก็เราไม่เอาเพื่อนไป แล้วก็เขาไม่ได้เป็นผู้สังหารเนาะ เดี๋ยวมาลองดู
見せてあげる。
ถ้าเป็นหมุนหมุน เคลียร์มอน ก็เคลียร์ได้ไวอยู่นะ สำหรับนันน้ำหอม เดี๋ยวมาดูการโจมตีของเขากัน ตีปกติ ก็ค่อนข้างกว้างเนาะ เพราะว่าเขามีเพิ่มขอบเขตอยู่แล้วด้วย ก็กว้างประมาณนึงเลย ความว่องไวในการออกก็ประมาณนึง ถือว่าก็ไวอยู่ แต่มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็นด้านหน้า แล้วก็รู้สึกจะมี damage ข้างหลังนิดนึงเนาะ ค่อนข้างกว้างอยู่ skill สอง skill สองเป็นรอบตัวแบบกว้างๆเนาะ แล้วก็เป็น buff skill สาม skill สามจะเป็นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนาะ แล้วก็ทำ damage ไปด้วย แต่หลักๆก็ไม่ค่อยได้กดใช้ขนาดนั้น ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรา auto อาจจะใช้เนาะ แต่ว่าถ้าเราเล่นเองเราก็คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่ ยกเว้น skill ที่เป็น buff ตายไหมเนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ อันนี้อาจจะปล่อย auto ได้ลำบากนะ เพราะว่าเบาะเขาไม่ได้กันเนาะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ up อะไรมากมาย มันก็ถือว่าแรงดี อาจจะตีหลายรอบหน่อยมอนกว่าจะตายนิดนึง เพราะว่าอันนี้เขาไม่มีแบบ เขาไม่สามารถติดสถานะอะไรได้เนาะ มอนยังไงก็จะมีโล่ตลอด ก็ถือว่าแรงอยู่นะ ขนาดมอนแบบไม่ได้โล่แตก ก็แรง แต่แค่ว่ามันเป็นตัวตีใกล้ก็อาจจะมีความอันตรายประมาณนึง ต้องคอยหลบนิดนึง เนี่ย skill เราไม่ค่อยได้กดอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น skill เราเลยไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าถ้าเอาไปปล่อยแบบตีกิวอะไรเงี้ย ก็ อาจจะต้องสนใจนิดนึงเผื่อว่าแบบ skill มันเป็นผักอะไรเงี้ย แต่นี่ skill ไม่มีปัญหาเนาะ ค่อนข้างโอเค เราเลือดเหลือเท่าไหร่นะ โดนตีเอาตีเอาตีช็อตอีก เอ้ย เดี๋ยวมาดู ulti กัน ulti ไม่น่ามีความแรงเท่าไหร่เนาะ ใส่กระต่ายไว้ ความแรงไม่มีเนาะ อย่างที่บอก ดูแบบสวยงามเฉยๆ พอใส่กระต่ายมาไงก็ความแรงก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว อีกอย่างเป็นสายตีปกติด้วย เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับในการเปรียบเทียบเนาะเราจะมาดูริลูกะในส่วนของการเอาไปตีกิวเนาะเพราะว่าเขาได้อาบิตีกิวมาเราก็จะมาดูที่ตีกิวกัน ซึ่งสำหรับตีกิวเนี่ยถ้าพูดถึงสายโจมตีปกติเหมือนกับริลูกะเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งก็คือกิมจอ ซึ่ง จริงๆมันไม่ต้องเทียบกันก็ได้เพราะว่าเราก็สามารถใช้ทั้งคู่ก็ได้เนาะ แต่ว่าริลูกะเนี่ยก็จะดีกว่ากิมจอตรงที่ว่าเขามีเรื่องของ super buff อยู่เนาะกิมจอเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ได้แต่อาบิตีกิวแต่ว่าไม่มีเรื่อง buff อะไรก็เน้นแรงๆไปเลย แต่ริลูกะเนี่ยจะสามารถ buff ให้ตัวละคร main เราได้ด้วยเนาะก็เลยค่อนข้างดูดีกว่าถ้าสมมติเราอาจจะแบบ ต้องเลือกใช้เนาะเผื่อแบบสมมติเราอาจจะใช้โกะแล้วเราไปใช้ตัวละครอีกตัวนึง ที่เอามาแบบอาบิทีมปาร์ตี้มาใช้อะไรเงี้ยอีกตัวนึงใส่ริลูกะก็ดีกว่าเพราะว่าริลูกะก็มี buff ด้วย แล้วก็ damage ก็ถือว่าแรงเนาะ ก็จริงๆ ถ้าไม่ได้อะไรมากก็เล่นคู่กันได้เพราะว่าตัวละครสายโจมตีปกติมันมีแค่2คน ก็ค่อนข้างดูดีอยู่เนาะคือไม่ต้องเลือกก็ได้เพราะว่าณปัจจุบันมีแค่นี้ ถ้าในอนาคตก็อาจจะค่อยดูกันอีกทีแต่ว่าณตอนนี้ก็ริลูกะมันได้เรื่องของ super buff มันก็ได้เปรียบกิมจอเนาะถ้าในอนาคตมีตัวเข้ามาใหม่อีกก็อาจจะเปลี่ยนจากกิมจอเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าริลูกะก็ยังน่าจะได้ใช้อยู่ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ซับกิลได้ดีเลยเนาะสำหรับริลูกะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวน้ำหอมเนาะถ้าเราอัพเวล15-20แล้วเนี่ยเราจะเลือกอะไรดีอันนี้เดี๋ยวเราอัพไป20มาดูว่าเราจะเลือกอะไรดี สำหรับอาบี เนี่ยริลูกะเนี่ยหลักๆเราสามารถเอาเขาไปเป็นลิงก์ได้เพราะฉะนั้นเราเลือก ATK ก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าลิงก์เขาก็ถือว่าดีเอาไว้ใช้ได้ เราก็อาจจะเลือก ATK เลือกเลือดเต็มก็พอเลือกได้แต่ว่าเขาไม่มีโล่เนาะก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าคงไม่ได้เลือดเต็ม ขนาดนั้นอาจจะแบบเข้าไปถึงก็โดนตีแล้วอะไรเงี้ยเลือดเต็มก็อาจจะไม่ได้น่าเลือกมาก แล้วก็อีกอันนึงที่ก็เลือกได้ก็ Critical ATK Critical เลือดเต็มแล้วก็อาจจะเป็นเฉียดตายอะไรประมาณนี้เนาะ โดยอันนี้เดี๋ยวหลักๆเราน่าจะเลือกเป็น ATK ไว้ เพราะว่าลิงก์เราน่าจะได้ใช้ ส่วนอีกอันนึง เลือดเต็มมันน่าจะใช้ยากอยู่เพราะว่าตัวละครอื่นๆที่เอามาเล่นด้วยก็ไม่ได้มีโล่เนาะ เลือดเต็มก็เลยอาจจะไม่ใช้เพราะตัวเขาก็ไม่ได้มีให้โล่ตัวเองเริ่มต้นแบบ10อัน15อันอะไรอยู่แล้วด้วย ก็อาจจะยากหน่อยอาจจะใส่เป็นเฉียดตายก็ได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นเฉียดตายไว้แล้วกันเฉียดตายได้ damage เพิ่ม 35% แล้วก็นะเดี๋ยวขออัพ อัพคัมภีร์ไปด้วย เป็นเวล10ไป ก็สำหรับริรุกะร่างนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากเขาเป็นสายโจมตีปกติ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ตีปกติได้แรงแล้วก็กว้างดีไวเนาะ แล้วก็เอาไว้เป็นตัวละครในการ sup ของควินซี่ระยะใกล้ด้วย ซึ่งตัวละคร sup สังหารเนี้ยมันก็ยังถือว่ามีค่อนข้างน้อยเนาะก็เลยค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วเป็นสังหาร plus ด้วยเนาะก็แรง เป็นตัวหนึ่งที่ เอาไว้ sup ได้ดีเลย มี buff มีอะไรเนาะก็ค่อนข้างดีสำหรับริรุกะร่างนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือลิงก็ค่อนข้างดีด้วยเนาะเพราะว่าลิงเขาเป็นเพิ่ม damage โจมตีปกติ 35%เนาะมันก็ถือว่าสูงสุดในเกม ก็คือเป็นลิงที่ค่อนข้างดีด้วย ตัวเขาก็ค่อนข้างน่าจะได้ใช้เนาะแล้วก็ลิงก็ค่อนข้างดี ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับริรุกะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วบาย